สวัสดีครับ เดี๋ยวมาต่อเนื่องจากคลิปเมื่อเช้าที่ผมทำคลิปเสียง ลงไปที่ว่าลูกศิษย์ผมฟังแล้วหลุด แต่ยังไม่ถึงที่สุดนะฮะ คือมันไปเจอสภาวะว่างๆแล้วเวลามันมองไปจับเอาตัวว่างๆแล้วเวลามันมองตรงไหนมันจะไม่ปรุง ไอเนี้ยมโนกรรมหรือมโนวิญญาณหรือสัตตนังหรือจุงจริงจังนี่ยังไม่ได้ไปนะฮะ ผมนึงบอกให้เขามาเก็บงาน คือมันหลุดออกไปแล้วแต่มันไปจับเอาสภาวะว่างๆอยู่ไอตัวมโนนี่มันไม่ได้ไปง่ายหรือสัตตนัง หรือจุงจริงจังนี่นะฮะมันสืบต่อในความว่าง ถ้าใครฟังคลิปเมื่อเช้าเนี่ยที่เป็นคลิปเสียงเข้าไปเนี่ย ฟังนะแล้วผมจะพูดไปฟังแล้วมาเทียบเคียงดู ว่าไอ้สภาวะที่เขาเห็นน่ะ ที่ว่ามันว่างๆเขาไปจับสภาวะนั้นน่ะเวลาเขามองไปตรงไหนเนี่ยมันจะว่างมันจะไม่ปรุงแต่งเหมือนมันไม่มีสัญญาเลย นั่นคือการไปจับมันอยู่ตัวไหนไปจับตัวกิเลสตัวมโนน่ะมันไม่ยอมปล่อยอะไรง่ายๆไงมันจะสร้างการสืบต่อ สร้างสภาวะแห่งความว่างขึ้นมาเห็นนะแล้วไปจับมันต่อพอมันไปเห็นตรงนั้นไปเห็นความว่างว่ามันว่างๆแล้วมันรีบเข้าไปจับปั๊บเลยไอ้ตัวมโนเพื่อจะสืบต่อเพื่อจะเกาะตรงนั้นไว้ทีนี้พอมองไปอะไรเนี่ย มันจะว่างที่เขาบอกว่ามองโลกเป็นของว่างนะมึงหลงกันทั้งนั้นแหละ มึงยัง ต้องมาหาอาจารย์มีอย่างเดียวจะทำลายตัวนี้ไม่ให้มีที่ตั้งอาศัยเลยหาที่เกาะ ไอ้ที่ว่างๆอยู่ไม่มีประมาณนั่นๆมันจะปรุงหลอกไปหมดเลยไอ้ตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเห็นอะไรข้างนอกเนี่ยมันจะไม่ปรุงแต่งมันยังไม่ใช่ เพราะมันไปจับอาการนั้นอยู่จับความว่างนั้นไว้ นะฮะ ทุกอย่างมันมีหมดแหละถ้าเราจะใช้ไม่ใช้อ่ะนะฮะนี่คือธรรมชาติที่แท้จริง นักปฏิบัติธรรมทั้งหลายหรือนักที่ไปดูจิตดูอะไรเนี่ยไปติดเอาความว่างตรงนี้ แล้วก็ไปเจอธาตุรู้ตัวเนี้ยคิดว่ารู้ไอ้ธาตุรู้มันจะหลอกหมดเลยนะ กูจะบอกพวกมึงไอ้ธาตุรู้มันจะหลอกพวกมึงหมดเลยว่าอ๋อ นี่มันว่างมันไม่มีอะไร ไม่มีประมาณนั่นแหละ มันหลอกมึงหมดเลย แล้วทีนี้เวลามาอะไรกระทบพอมาเห็นกูพูดเห็นกูแสดงธรรมเห็นกูเล่าเรื่องสนุกเห็นกูยัดหาวาย เห็นกูจะมีเมียน้อย 3-4 คนเห็นกูขับรถ เห็นกูพูดจาไม่เพราะพวกไอ้ตัวนั้นแหละของพวกมึงแหละมึงยังไม่เห็นมันตัวกิเลสของมึงมันจะถือดีอวดดี มันติดใน มานะไง มันก็จะย้อนแย้งไงมันก็จะเริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มแบ่งแยกกูแล้วกูเนี่ยของจริงกูจะบอกพวกมึง กูนี่เห็นแจ้งทั้งหมดเลย แล้วก็ไม่หลง ไม่มีจิตว่างเว้ย แม่งทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติ ไอ้ห่า พวกมึงน่ะมันโง่ มันหลงอยู่มันเอาแต่คำพูดกูไป ที่กูพูดไว้มันยังไม่ใช่กูกำลังสื่ออะไรบางอย่างแต่เพื่อกระตุกให้มึงเกิดปัญญาแต่พวกมึงอ่ะเดี๋ยวไปยึดเอาคำพูดกูแล้วไปสอนต่อเอาไปประมวลต่อไอ้โง่ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยพวกมึงอ่ะ เข้าใจคิดว่าตัวเองรู้นั่นน่ะ มึงรู้จักความจำของกูไงที่กูจำขึ้นมาพูดเนี่ยไอ้มึงจำมึงรู้จักความจำของมึงไงที่กูพูดเนี่ยแล้วมึงก็จำเอาไว้หมดไงมโนอ่ะมันเก็บหมดเลยเขาถึงเรียกว่าวิปลาส แล้วเกิดความอยากตัณหาอยากจะสอนธรรมะพวกมึง ที่บอกว่าโอ๊ยมันว่างจิตว่างเนี่ยมึงหลงรู้หมดเลย ไม่มีอะไรว่างหรอกมึงคิดเอา <laughs> พอมึงคิดว่ามันว่างมันก็ว่างไงมึงหลงมันหมดเลย แล้วมึงก็บอกว่ามันเป็นแค่ความคิดเราหลงความคิดมึงก็หลงซ้อนหลงซับอยู่นั่นแหละไอ้โง่ โง่แล้วอวดฉลาดคนพวกเนี้ย ผมถึงบอกว่าเนี่ย ทุกคนต้องมาหาอาจารย์วิทย์เราจะปิดจ็อบตัวนี้ให้ดูว่าไอ้ที่ว่างมันยังไม่ใช่นะเว้ยไอ้ที่มึงบอกว่าไม่มีอะไรก็ยังไม่ใช่กูแค่สมมุติขึ้นมาแต่พวกมึงเสือกไปหลงไอ้ห่ากูบอกว่าอย่าประมาทแต่ทำเสือกประมาทไปเก็บเอาความรู้ความจำ เดินต่อไปจนนาทีสุดท้าย ถ้ามันจะมีมัน ถ้าเราไม่ประมาทในธรรมไอ้ตัวนั้นมันจะปรากฏขึ้นมาไอ้ตัวมโนนั่นนะหรือสัตตนังเนี่ย นะฮะถ้าเราไม่ประมาทถ้าเราไปประมาทแล้วมันออกไปเลยมันจะห่างไกลอาจารย์วิทย์ออกไปเรื่อยๆ เพราะมันเก่งนะมันรู้ว่าว่าง ไม่มีประมาณไม่มีขอบเขตนั่นแหละที่พวกมึงปรุงไป นะฮะแต่ยังไม่รู้ แต่ถ้าไม่ประมาทเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่มีมันจะหาที่ยึดพออาจารย์บอกไม่ประมาทมันก็จะทบทวนตัวมันเอง แล้วอาจารย์จะดึงออกจากตัวนี้ นะตัวนี้แหละตัวแบ่งแยกตัวมีธรรมะเยอะแยะธรรมะเลยป้าย ธรรมะคือธรรมชาติเนี่ยเวลามึงเดินอย่างเงี้ยเวลามึงหิวมึงกินมึงอิ่มเนี่ยเวลามึงพอใจไม่พอใจอยู่กับกายมึงต้องมีเหตุปัจจัยขึ้นมาก่อนกูจะบอกนี่คือธรรมชาติ ไอ้นั่นน่ะไม่ใช่เลยป้ายหมดอ่ะพวกมึงไปทำกันน่ะไปฟังกันนะแล้วไปเรื่องฟังเรื่องปรุงแต่งแล้วก็ไปชื่นชมในภาษาสมมุติบัญญัติ กูพูดไว้เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วแล้วหวังหมดแล้ว ไอ้พวกนี้มาพูดทีหลังกูหรอก แล้วพวกมึงก็ไปชื่นชม เพราะพวกมึงเข้าไปถึงธรรมกูไงพวกนั้นมันก็เข้าไม่ถึงธรรมกูเพราะมันจำเอาของกูไปพูด นะ นี่เองที่มันเป็นบ่อเกิดแห่งความเสื่อมโทรมของยุคแห่งการเอาพระพุทธเจ้ามาหากิน นะฮะกูจะบอก พวกมึงไม่กล้าทำเหมือนกูเนี่ยใส่รูปลักษณ์แบบกูเนี่ยรองเท้าแตะ เนี่ยนี่นะ สบายสบายใช้ชีวิต นั่นแหละผู้ไม่หลงแล้วภายในอ่ะไม่หลงยึดมั่นถือมั่นพวกมึงไม่เวียนเข้าใจกูหรอกเนี่ย กูขับรถเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะขับ รถจักรยานคันนี้ไปเที่ยวไปตลาดไปกรุงเทพเดี๋ยวขับรถเบนซ์ด้วย เนี่ยมึงดู เนี่ยเดี๋ยวกูขับรถเบนซ์ไป นะ แค่เนี้ยชีวิตมึงจะเอาอะไรกับมันมึงหลงกันหมดแหละหลงเลยป้ายหลงธรรมะไง เชื่อว่ามีอยู่จริงๆไง นี่แหละ ไปปฏิบัติธรรมก็ได้สภาวะธรรมมาแล้วก็หลงดีใจกัน ไปได้เจโตมาหน่อยได้ความสงบมารู้อะไรลึกๆหน่อยก็ดีใจกันคิดว่าเป็นการปฏิบัติมึงเลยป้ายหมดแหละ มึงต้องมาเอาปัญญากูเนี่ย กูผ่านมาหมดแล้วไอ้พวกเนี้ย แล้วกูมาสอนคนเนี่ยเรื่องปัญญาวิมุตติอย่างเดียว คนที่เดินทางเจโตวิมุตติมา มันก็ยังไม่หลุดพ้น ต้องมาเอาปัญญาจากกู แล้วกูจะชี้ให้ออกตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายมันอยู่กับกู ถ้าใครยังไม่ถึงที่สุดท้ายเนี่ยไม่มีวันที่จะเข้า หลงความรู้ตัวเอง หลงคิดว่าตัวเองรู้ตัวเองเข้าใจนะฮะ ยังไม่มี มึงยังไม่ถึงเวลาที่วิบากของมึงมันทดสอบ เดี๋ยวมึงจะเจอเอง แล้วมึงจะรู้เองว่า ไอ้สิ่งที่มึงรู้มึงเข้าใจเนี่ย ทำไมมันมีมึงอยู่ โอเคนะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ สาธุครับ สวัสดีครับ ต้องอย่างนี้สิ โอเค